Uh, VITAL-IONS is a combination of zinc and copper to recharge your skin. And when you recharge your skin, you're uh, actually waking up the sleeping cells that is underneath. When the sleeping cells come up to the top, then the whitening product, your whitening technology can then uh, make your skin much lighter. That's a more effective way of just delivering your whitening active to the skin without waking up the sleeping cells.
ก็คือยังไม่เคยเห็นแล้วก็มาที่นี่ก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเนี่ยแหละค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยครับ เพราะว่าเห็นในต่างประเทศมาในที่สุดเข้าประเทศไทยแล้วนะครับ
เก๋นะ เพราะเขาบอกว่าปกติเราทาครีมเนี่ย ผิวเราจะต้องพยายามซึมเข้าไปด้วยตัวเอง
ใช่แต่อันนี้มันจะมีตัวนวัตกรรมที่แบบช่วย
กระตุ้น
กระตุ้น
ให้ผิวเราซึมครีมได้ดีขึ้น
ของ Neutrogena เองเนี่ยรู้สึกเหมือนจะปรับลงไปในลึกถึงระดับเซลล์เลยอะฮะ
ก็เนี่ยครับตรงตรงที่ยกประเด็นขึ้นมาว่าสามารถชาร์จพลังผิวได้นะครับ มันเป็นจุดที่แบบน่าศึกษาว่าเอ้ยตัวนี้เป็นยังไง
ถ้าเรามีนวัตกรรมใหม่ที่สามารถช่วยชาร์จพลังผิวของเราขึ้นมาได้เนี่ยก็ดีอะค่ะ ก็คืออยากลองอะค่ะ
สำหรับความรู้สึกที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่า Neutrogena เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ต้าใช้อยู่แล้วก่อนที่จะเอาเข้ามาเมืองไทยอีกนะคะ พอเราได้เป็นพรีเซนเตอร์เราก็รู้สึกโหยประทับใจ แล้วก็ภูมิใจด้วยแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยต้องขอขอบคุณนะคะ อยากบอกว่าริต้าชอบมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่ามีเทคโนโลยี VITAL-IONS ค่ะ มีแร่ธาตุสำคัญอยู่ สอง อย่างนะคะ ก็คือ zinc กับ copper ค่ะ เขาไปปลุกเซลล์ผิวที่อยู่ข้างในนะคะ ที่หมองคล้ำให้ตื่นขึ้นมา ให้มีผิวที่สุขภาพดีสว่างไสวแล้วก็ผิวกระจ่างใสค่ะริต้าเนี่ยใช้แล้วมั่นใจสุด ๆ เลยค่ะ